สวัสดีค่ะ วันนี้จะรีวิว เซรั่มหอมแดงนะคะ รีวิววิธีการใช้เซรั่มหอมแดง อันนี้เราเราใช้เองนะคะ ก็จะมี เอา หอมแดง ใส่ไว้ในขวดเลยนะคะ ก็จะหนืดๆนิดนึง อันนี้คือเป็นส่วนที่ เหลือจากส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ เราเสียดายหอมแดงแล้วเลยใส่หอมแดงเข้ามาเลยนะคะ ปัญหาของเซรั่มหอมแดงนะคะ ที่ ที่เราได้รับเสียงสะท้อนจาก อ่า เอฟ ซี ของเราแล้วก็ลูกค้าของเรานะคะ ก็คือมันจะเหนียว มันจะเหนียวมากนะคะ เหนียว ทำให้เกิดความรำคาญได้นะคะ แล้วก็อีก อ่า ประเด็นที่เราเจอนะคะ หลังจากที่เราใช้น่าจะครบหนึ่งปีนะคะ ส่วนตัวที่ใช้อยู่นะคะ รู้สึกว่าก็ เนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะมี ขนที่ผิวหน้านะคะ ขึ้น ตรงบริเวณนี้ นิดนึง นะคะ อันนี้เราบอกลูกค้าเราไว้นะคะ นี่ค่ะ รู้สึกมันขึ้นไปนิดนึง แต่เวลาแต่งหน้าอะไรมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ แต่บริเวณนี้ไม่มีค่ะ อืม โชคดีไป ถ้าบริเวณนี้ขึ้นเราก็เลยพยายามที่จะ ใช้ให้น้อยลงบริเวณนี้นะคะ เราจะเน้นเซรั่มข้าวมากกว่าเซรั่ม อ่า เซรั่ม ว่านหางจระเข้นะคะ ส่วนบริเวณนี้เราใช้เต็มที่เลย ใช้บางทีทาลงไปอีกสองครั้งนะคะ มันดีขึ้นเยอะมากๆเลยถุงใต้ตา นะคะ แล้วริ้วรอยบริเวณนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไป เราได้ข้อสรุปแล้วเราจะทำ ก่อนใช้กับหลังใช้ให้นะคะ แล้วก็ คือไม่ต้องตกใจนะคะ มันมีภาพหนึ่งเราไปค้นเจอในอัลบั้มนะคะ คือ เอ่อ หลายๆคนอาจจะว่าเราแต่งภาพแต่จริงๆไม่ได้แต่งนะคะ ด้วย ด้วย ด้วยวันนั้นที่ ที่เราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเราก็มาส่องกระจกแล้ว คือเรามีความรู้สึกมันแย่สุดๆวันนั้นนะคะ วันที่เรา ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ มันมีอีกมีภาพหนึ่งนะคะ คือ เออเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะทำคลิปวิดีโอ เราจะทำพี ทำโพสต์ คือเราไม่ได้ตั้งใจภาพนั้นเรา เราคิดขึ้นมาเองว่าเราอยากดูว่ามันขนาดไหนหน้าที่เราพัง หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่าย แล้วก็แบบ ทำแบบ ทำแบบ คืออยากดูว่าสภาพผิวที่ มันจะหย่อนขนาดไหน มันจะน่าเกลียดขนาดไหนนะคะ เราก็ ทำภาพขึ้นมา เราก็เก็บภาพเลย ก็ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าจะ อะไรนะคะ ตอนนั้นก็คือถ่ายเสร็จก็มาดูก็คือแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะเห็นนะคะ มันจะมีหนึ่งภาพที่เราคือไปเห็นแล้วเออมันยังเก็บไว้อยู่ เราไม่ได้ delete ทิ้งนะคะ หลายๆภาพเรา ได้ delete ทิ้งไปแล้วด้วยความรู้สึกว่าเออมัน มันเป็นอดีตไปแล้วสำหรับ อ่าหน้าที่เรามันพังแย่ๆ มันแก่ มันเหี่ยว มันย่น คือเรา delete ทิ้ง รู้สึกว่าทิ้งไป ไปเกือบทั้งหมดนะคะ เออ พอดีบังเอิญไปลองค้นๆดูว่าเราจะทำคลิปพีกับโพสให้ดูก่อนแล้วก็หลังการใช้การดูแลการนวดทุกอย่างที่เราดูแลตัวเองนะคะ อ่าลองไปดูรีวิวภาพดู เออ มันเห็นมาภาพหนึ่ง เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ เราจะทำคลิป ต่อไป ให้นะคะ อันนี้ก็ พูดเยอะไปนะคะ อ่า กลับมาที่เดิม ก็คือเนี่ย เซรั่ม หอมแดงนะคะ วิธีการใช้ เราก็ นี่ค่ะ เทใส่มือไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เราใช้ประมาณสักสามหยดพอนะคะ เนี่ย ถ้าใครมีเซรั่ม อ่า โทนเนอร์ข้าวหรือว่า โทนเนอร์มะพร้าวนะคะ โทนเนอร์มะพร้าวเราก็ทำคลิปให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราใช้จนจะหมดแล้วนะคะ อันนี้คือของจริงที่เราใช้นะคะ โทนเนอร์เราใส่ขวดใหญ่เพราะว่าใช้ได้สารพัด อันนี้โทนเนอร์มะพร้าวนะคะ จะใช้โทนเนอร์มะพร้าวหรือข้าวก็ได้นะคะ เราก็ผสมลงไป พอเราใช้รู้สึกว่ามันโอเค มันก็ไม่เหนียวเหนอะหนามากนะคะ แล้วแต่ว่าจะหยดก็อาจจะ ถ้าใครเหนียวเยอะก็ครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ถ้าใครไม่เยอะก็เอาสัก อ่า หนึ่งหยดสองหยดแล้วแต่นะคะ แต่เซรั่มหอมแดงเราใช้สาม เซรั่มข้าวหรือว่าเซรั่มมะพร้าว ไอ้โทนเนอร์ข้าวหรือว่าโทนเนอร์มะพร้าวอาจจะใช้หนึ่งหยดสองหยดหรือสามหยดก็ได้แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผสมลงไปเลย แล้วก็มาทา ค่อยๆทารอบดวงตานะคะ ทาเข้าไปค่อยให้ชิดเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกลัว มันเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ทาเลย เราก็เน้นบริเวณที่เรามีปัญหานะคะ ส่วนตัวแต่ก่อนก็จะตรงจุดนี้จุดนี้หายไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือตรงนี้นิดหน่อยนะคะ คิ้ว ทาเลยนะคะ เราไม่ได้เว้น เออ เพราะว่าถ้าบริเวณนี้ไม่ถูกบำรุงมันก็จะหย่อนลงมาได้ใช่ไหมคะ ก็ทาเลยค่ะ เราจะทาส่วนข้างบนก่อนนะคะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน แต่เน้นเวลา เน้นการดึงขึ้นส่วนข้างบนนะคะ แล้วก็เน้นร่องลึก แล้วก็นวดหน้านะคะ อย่าลืม ไม่ได้ใช้เวลาเยอะอะไรนะคะ แล้วแต่จะนวดบริเวณไหนก็ได้นะคะ แต่เนี่ยเราก็จะปรับ บริเวณนี้นะคะ ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมค่ะ ถ่ายรูปออกมาก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ แล้วก็ดึงผิวบริเวณที่หย่อนตรงนี้ เราก็เอามาไว้ตรงส่วนที่เราต้องการให้มันอยู่นะคะ ยิ่งเราอายุมากการนวดหน้านะคะ จะง่าย คือเราปรับสามารถปรับพื้นที่ผิวเราได้ อ่า ง่ายกว่าวัยรุ่นอีกนะคะ นี่ค่ะ เราก็นวดเลย คือทุกวันเราทำทุกวันนะคะ แบบนี้ เราทำทุกวันเลย บริเวณนี้ใช่ไหมคะ ที่มันมีปัญหาเรื่องหย่อนในวัยห้าสิบ เราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ก็ทำแค่นี้นะคะ เราอาจจะล็อกไว้ตรงนี้ด้านนี้มันจะหย่อนเยอะ เราก็จะล็อกไว้ แล้วก็ตรงนี้หย่อน เราก็ทำแค่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำแล้วก็บริเวณนี้มีเรามีปัญหานะคะ อ่า คนที่มีอายุห้าสิบขึ้นนะคะ ปัญหาของเราก็คือผิวตรงนี้มันจะหย่อน แล้วมันก็จะมาปิดตาบริเวณนี้ของเราก็มีเหมือนกันเยอะด้วยนะคะ เนี่ยดูเลย ลอง ลองมองคนอายุห้าสิบเลยนะคะ ก็จะมีปัญหา อ่า นี่คือวิธีการก็คือเราก็จะทำแบบนี้ มันก็ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ทำบริเวณนี้ แล้วก็กดกลับมาที่เดิม เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เรียบร้อยนะคะ ทาคอด้วยค่ะ แล้วก็เอาอีกนิดหน่อย ทาคอนะคะ จะต้องไม่เหี่ยว ก็เห็นหลายๆรีวิวบอก เออ หน้าดูหน้าเลย หน้าตึงแต่คอเหี่ยว อันนี้ก็คือผลจากการที่ใช้เครื่องสำอางใช่ไหมคะ ถามว่าเราต้องการไหม เราไม่โอเค มันก็ควรจะต้องไป มันก็ต้องตึงได้ทุกส่วนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ดึง นี่คือทุกวันทำแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้เวลามาก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แล้วก็ทานวด แล้วก็อาจจะต้องออกกำลังกายก็ได้ค่ะ อืม ต้องทำเลยค่ะ ออกกำลังกายใบหน้าปากแล้วก็รอบดวงตานะคะ วิธีการก็คือเราจะเก็บไว้ข้างหลัง แต่เราก็จะดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้น เราจะไม่ดึงลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะสู้กับแรงโน้มถ่วงไปนะคะ เว้ยนี้ ดึงดึงขึ้นมาเสร็จแล้วก็เก็บมานะคะ มืออย่าลืมนะคะ เรานวดทั้งหมด มือเท้าเรานวดหมดนะคะ ทานวดหมด ก็เราทำใช้เองนะคะ ก็สามารถทาได้ทุกส่วนเลย ที่เราต้องการ นวดมือ ไม่ต้องทำ ไม่ได้ใช้ระยะเวลาอะไรมากมาย เราทำทุกวันนี้ค่ะ เนี่ยบริเวณนี้ปัญหา ก็จะมีร่องรอย ตามบริเวณนี้ ก็จะนวด บริเวณนี้นวดเลยนะคะ จะได้ไม่เหี่ยวไปทุกส่วน แล้วอีกวิธีหนึ่งที่เรา อ่า ใช้มาลด ความหนืดของเซรั่ม แล้วแต่ว่าใครมีอะไรนะคะ ก็คือมันจะเหนียว เนี่ยเราสามารถใช้เซรั่มข้าวนะคะ เซรั่มข้าวก็ได้ เซรั่มหอมแดงแล้วก็เอาข้าวผสมลงไปเลย เหมือนกันค่ะ หนึ่งถึงสองหยด นะคะ หรือว่าใครมีเซรั่ม อ่า มะ ไอเซรั่ม ว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งเราทำคลิปให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ผสมกันลงไปเลย ความหนืดมันจะลดลง เราสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น อ่า ช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงกลางคืนได้เลย ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่เหนียวเหนอะหนามาก แต่ง แต่งหน้าก็ ก็ได้นะคะ แต่ถ้ากลางวันไม่แนะนำให้ใช้ เซรั่มข้าวผสมนะคะ ถ้าจะทากลางวันก็คือหอมแดง โทนเนอร์มะพร้าวว่า หรือว่าโทนเนอร์ข้าว หรือว่าจะผสมเซรั่มว่านหางจระเข้ อันนี้คือกลางวันนะคะ แล้วก็ทาครีมรองพื้นสำหรับคนที่ใช้ครีมรองพื้นก็ทาทับ แล้วก็ทาแป้งแต่งหน้าได้เลยนะคะ อ่า ถ้า ถ้าเราใช้เซรั่มข้าวช่วงกลางวัน เวลาเราแต่งหน้า แป้งมันผิวเรามันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ แต่กลางคืนเต็มที่เลย เซรั่มข้าวเต็มที่เลย ผสมเซรั่มข้าวเยอะๆ ช่วยได้เยอะเซรั่มข้าว วันก่อนเราเครียดมากนะคะ งานเยอะสิวตรงนี้ เป็นเนี่ยค่ะ มันก็ยังมีตุ่มอยู่เล็กๆ แล้วก็พอกเซรั่มข้าวเลยนะคะ สิวยุบ แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ผสม แล้วก็ทา ทาได้เลย อันนี้คือกลางคืน เราผสมเซรั่มข้าวเลยนะคะ ดึงหางตาขึ้น บริเวณนี้ส่วนมากก็จะ อ่า มีริ้วรอยกันนะคะ ก็เน้น แล้วก็ดึงขึ้นค่ะ บริเวณนี้ คนแก่มีปัญหานะคะมุมปากแล้วก็นวด บางวันสะดวกที่จะนวดบริเวณไหนเราก็นวดแต่ให้นวดทุกวันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็จบด้วยที่มือทุกครั้ง เสียดายนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในเรื่องการทำคลิปวิดีโอดีๆนะคะ อันนี้วันนี้เราเพิ่งสระผมไปนะคะ หลังจากที่เราย้อมสูตร สูตรบอลทองนะคะ อันนี้ผ่านไป น่าจะแปดเก้าวันแล้วนะคะ ก็สีก็ยังโอเคอยู่นะคะ ธรรมชาติก็เอาเท่าที่ได้นะคะ แต่ถามว่าจะเห็นหงอกไหม ไม่เห็นหงอก แต่ถ้าเป็นเคมีจะเริ่มเห็นแล้วนะคะ อันนี้ไม่เห็น โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับ กำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ เออ ขอฝากอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือจะมี เอฟ ซี เราหลายๆท่านนะคะ ไลน์ส่วนตัวเข้ามาหานะคะ สอบถามในเรื่องบางครั้งก็เรื่องผลิตภัณฑ์ เรื่องปัญหาผิวพรรณ ก็คือสามารถ ตอบไลน์ส่วนตัวเข้ามาเลยนะคะ บางครั้งก็จะมีปัญหาเรื่อง เรื่องสุขภาพทั่วๆไปก็ตอบได้ ไอ้ถามเข้ามาได้นะคะ เราก็จะตอบให้ในไลน์ส่วนตัวแล้วเราจะรวบรวมประเด็นปัญหาของเพื่อนๆเราทั้งหมดมาทำคลิปพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถถามเข้ามาได้ปัญหาสุขภาพนะคะ เราตอบได้เราจะตอบให้ถ้าเราไม่ทราบเราก็จะค้นมาแล้วก็อ้างอิงให้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ